สวัสดีครับวันนี้ เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับวันนี้เรามี Suzuki Burgman 400 มานำเสนอกันนะครับใครที่หารถ Big Scooter แบบขนาด ใช้งานในเมือง นะครับคล่องตัวแล้วก็เดินทางต่างจังหวัดก็ได้นะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจกับ Suzuki Burgman 400cc นะครับแน่นอนนะครับคันนี้มาด้วยสีดำด้านสีเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็สีเดิมทั้งคันนะ ทะเบียนเลขนี้ลูกค้าไม่ได้ให้นะครับลูกค้าสลับไปใส่คันใหม่เขาพอดีลูกค้า VIP ลูกค้า VIP แล้วกันซื้อรถกันที่ร้านผมไปน่าจะเกือบ10คันแล้วนะครับเขาเอามา turn ตัว XADV 750 สีแดงที่ผมเพิ่งลงขายไปนะครับก็เลยเอาคันนี้มา turn นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้รถสวยแน่นอนนะครับประวัติดีรถสวยสีเดิมทั้งคันแล้วก็รถปี 20 นะครับ จดทะเบียนปี 20 แล้วก็ใน book service วันที่ส่งมอบรถก็ปี 20 เช่นเดียวกันไม่มีการลากจดนะครับไม่มีการบอกว่าเป็นรถปี 20 แต่จริงๆรถปี 2018 ออกมือ 18 แล้วก็มาลากจดเป็นปี 2021 ไม่ใช่นะครับชัดเจนนะครับรถสวยนะครับชิลตัวนี้เป็นชิลแต่งนะนี่ ของอะไรเนี่ย ของอะไรภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยเป็น <laughs> แต่เอาเป็นว่าชิลหน้าก็เป็นชิลแต่งแบบเป็น คล้ายๆ touring นิดนึงก็สวยดีนะครับเรื่องของสีเนี่ยผมบอกให้ว่าเกือบ สภาพใหม่มากนะครับบางโคนเลยสวยงามหมดด้านข้างซ้ายขวาไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มแปะนะครับอันนี้รอยฝุ่นนะ นี่พักทงพักเท้าสวยนะครับ ฝาครอบเครื่องสีทุกอย่างเนี่ยสภาพกริบเลยคันนี้ นะครับจะมีตำหนิที่ผมเห็นอยู่นะ นี่บางท่อสวยๆนะไม่มีล้ม ไม่มีอะไรมาเลยนะครับ ข้างๆสวยหมดนะครับมีตำหนิก็คือฝาตัวนี้ เจ้าของเขาใส่ rack ใส่กล่องอะไรนี่แหละแล้วก็ถอด rack ถอดกล่องไปแล้วเขาไม่ได้ให้มามันก็เลยจะต้องมีรูตรงนี้แต่ข้อดีก็คือใครที่ซื้อคันนี้ไปแล้วจะไปใส่ rack อยู่ก็ไม่ต้องไปเจาะแล้วเขาเจาะตรง mark ให้เรียบร้อยจริงๆมันเป็น mark ที่มันเป็นรูน็อตของเดิมตัวถังอยู่แล้วนะครับสำหรับใส่พวก rack ท้ายกล่องท้ายนะครับถ้าใครที่เอาไปใส่แกะ rack หรือใส่กล่องเนี่ยก็ สบายไปแต่ถ้าเกิดใครที่ ซื้อไปแล้วไม่ชอบกล่องชอบ rack ก็ไปเบิกชิ้นนี้ใหม่ชิ้นนี้ไม่กี่ร้อยหรอกครับ ไปเบิกใหม่ได้นะครับตัวนี้ก็ประกอบญี่ปุ่น นะครับรถนำเข้า สวยนะครับรถศูนย์แน่นอนกุญแจชิปนะครับเป็นอีโมนะครับมีปุ่มไฟสีแดงขึ้นนี่คืออีโมอยู่แล้วเบรกมืออยู่ตรงนี้กุญแจมีครบ2ดอกนะครับเกะด้านซ้ายเป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่ด้านขวาก็เก็บของได้ค่อนข้างลึกทีเดียว นะครับอันนี้เป็นที่เติมน้ำมันใช้กุญแจแล้วก็มีช่องเติมน้ำหล่อเย็นอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้เบาะกันบ้าง เบาะหนังสวยงามนะครับไม่มีแม้กระทั่งรอยขนแมวเลย นะครับไม่มีแม้กระทั่งรอยแมวจิกแมวข่วนนะครับหนังเดิมสวยที่งามทีเดียวเอกสารทุกอย่างครบนะครับภาษีเต็มนะครับภาษีไม่ขาดนะอันนี้ของเก่านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ ส่งมอบรถเมื่อวันที่30มีนาคม20แน่นอนนะครับเพราะว่ารถคันนี้ รถออกศูนย์แล้วก็ ตรงปีในเล่มนะ นี่ book service เข้ามา 1,000 กิโลแรกและทำไมถึงไม่เข้าต่อไปนะ จะไปเข้าทำไมอ่ะ คันนี้วิ่งโคตรน้อยเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ วิ่งน้อยเหมือนโกรธใคร นี่ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ 4,520 กิโลเท่านั้นเองว้าวปี20วิ่ง 4,500 กิโล ใหม่ไปไหน นี่สตาร์ทเครื่องให้ชมกันนะครับเสียงเครื่องยนต์ปกติทุกอย่างพวกสกับสวิตช์โลโก้นี่เขาสีขาวที่เป็นสัญลักษณ์นี่ชัดเจนทุกปุ่มอย่างกับรถใหม่นะครับ แต่เป็นแต่เดิมแล้วนะไฟหน้าเป็น Full LED อยู่แล้วรุ่นนี้นะครับเป็น LED สวยงาม นะครับ ไฟเลี้ยวเราจะไปดูไฟด้านท้ายกัน รถสวยนะคันนี้ใครบอกให้เลยใครหาอยู่เนี่ยเราถือว่ารถสวยมากไฟท้ายเป็น LED เหมือนกันนะครับด้านบนนะครับแต่ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นั่นเองนะครับทะเบียนเดี๋ยวรอลูกค้าสลับออก รถในเล่ม2มือนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับเล่มสวยๆคลีนๆสำหรับคันนี้ ตั้งราคาขายที่ 155,000 บาทกับรถเลขไมล์ 4,500 กิโลสีเดิมทั้งคันรถผมบอกให้เลยว่าสภาพสีไม่มีตำหนิแน่นอนไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีรอยขูดไม่เคยไปจอดแล้วโดนคนหมั่นไส้ขูดสีไม่เคย นะครับมือเบรกใบแฮนด์อะไรทุกอย่างสวยงามกระจกมองข้างไร้ริ้วรอย ได้ชิวแต่งไปแต่ชิวเดิมเดี๋ยวผมไปถามให้นะว่าอยู่ด้วย แต่คิดว่าน่าจะไม่อยู่ถ้าอยู่แล้วพี่ก็คงเอามาให้แหละ นะครับก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับแล้วก็รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออยู่นะครับสนใจยังไงก็ inbox เข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์รถที่ พร้อมจำหน่ายให้นะครับคันนี้เป็นดิสเบรกหน้าดิสเบรกคู่มาพร้อมระบบเบรก ABS แน่นอนนะครับจานยังใหม่ๆหนาๆอยู่เลยสีล้อเป็นสีเดิมนะครับรถรุ่นนี้สีดำด้านสีล้อจะเป็นสีน้ำเงินนะครับก็ตัดกันได้อย่างสวยงามนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ